พี่ลิงค่ะ
ค่ะ
ร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
ร่วมงานกับอว อ๋อร่วมงานกับอวตาร ค่ะวัน
ค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้
นี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้วันนี้ก็ดีใจมากแล้วก็มาในลุคของ ดุดัน
เอ้ย
อ่า
มาในร่างของวารังซึ่งเป็นตัวละครใหม่
อ่า
อืม
ใช่ วันนี้ก็เลยแบบว่ากรามนิดนึง เพราะว่าเขามีเขามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น ราชินีของเผ่าไฟ
อ่
อืม
ใช่เป็นคอนเซ็ปต์ของอวตารวันนี้
า
แปลแปล
ซึ่งดีใจมาก
แปลว่าวันนี้มาในมาดดุเลย
มาในดุดันไม่เกรงใจใครคอนเซ็ปต์วัน
อ่า
อ่าเหมือนตัวจริง
นี้ <laughs> ตัวจริงอาจจะ ภายนอกอาจจะเป็นดุดันนิดหน่อย
อ่า
ใช่
เราได้ติดตามอวตารมาตั้งแต่ภาคแรกบ้างเลยไหมคะ
ก็ก็ได้ดู
เออ
ใช่ดูดูบ้างค่ะท่าน
ทันใช่ไหมทันใช่ไหม เออ
ตอนตอนนั้นยังไม่มาอยู่ไทยเลยใช่
อ๋
อ๋
นานมาก
อ
อ
ซึ่งหลิงเชื่อว่าแบบภาคนี้แฟนๆก็ต้องรอคอยแน่นอน
อืมเออภาคนี้เราคาดหวังยังไงบ้างในฐานะที่เราก็ติดตามมา
ค่ะก็แน่นอน ความสวยความอลังการของ
ค่ะ
Pandora ต้องมีแล้ว แล้วก็ความเหมือนตัวละครตัวนี้ ชื่อว่าวารังที่มาเพิ่มมิติให้กับหนังอวตาร
อืม
Fire and Ash ก็นี่แหละค่ะ อยู่กันไปนานๆ สาม ชั่วโมง
เออ
เออสมการรอคอยแน่นอน
สมการรอคอยแน่นอนค่ะ
อ่าสิบเจ็ดนี้ค่ะพี่หลิง
ค่ะก็ใครที่เป็นแฟนๆ อวตารนะคะ ห้ามพลาด สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ยิ่งดูจอใหญ่ยิ่งฟินเข้าไปใหญ่ค่ะ ไอแม็กซ์ ก็ต้องมีนะคะ ดูรอบหนึ่งไม่พอก็สามารถดูรอบที่สองได้ที่ Major Cineplex ค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอเคอ่ะอัปเดตนิดนึงเรื่องน้ำท่วมที่เราได้ร่วมช่วย
ค่ะ
ให้ความช่วยเหลือไว้
เหลือร่วมกับแฟน
ค่ะ ก็ อืม ก็ช่วยช่วยกันเวลาเห็นแบบ
ๆอืม
ที่ไหนที่ต้องแบบช่วยเหลืออะไรเงี้ยสงสารใช่
อืม
ก็มีมีไปประมูลภาคบ้างบริจาคบ้างอะไรเงี้ยเท่าทำเท่าที่เราทำได้
อืม อืม
ค่ะ ใช่
ความรู้สึกเราเราเห็นข่าวรู้สึกไงบ้างคะพี่หนิงคะตอนนั้น
หลิงดูเยอะจนแบบฝันฝันเอาไปฝัน
อืม ไปฝันโลเก็บไปฝันเลย
เอาไปฝันว่าน้ำท่วมแล้วหนีภัยใช่
เออ
คือรู้สึกสงสารมากเลยอ่ะเพราะว่าแบบไม่ทันได้หนีเนาะแล้วมันก็เกิดความเสียหายที่เยอะมากก็เลยแบบอยากจะเอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนคนที่แบบประสบภัยน้ำท่วมหลิงเชื่อว่าแฟนๆของหลิงที่แบบอยู่หาดใหญ่ก็เยอะ
อืม
อืมสู้ๆนะทุกคนหลิงจะเอาใจช่วยแล้วก็ อืมช่วยหมายถึงว่าถ้าตัวเองมีกำลังเท่าไหร่ก็จะยินดีที่จะช่วยคนที่แบบว่าต้องการความช่วยเหลือค่ะ
มีใครแบบว่า request มาขอความช่วยเหลืออื่นใดหรือหรือเป็นสิ่งของอะไรอย่างนี้ ส่วนตัวของเราไหม
ถ้าส่วนตัวไม่มี แต่ว่าส่วนตัวเราก็คือแบบมีอ่าแยกของไปบริจาคอย่างผ้าห่มหมอน ผ้าอนามัยอะไรอย่างเงี้ยที่ของใช้จำเป็นไปบริจาคแล้วก็บริจาคเงินส่วนหนึ่งไปช่วย ใช่ค่ะ
ร่วมกับแฟนๆได้หลายคันรถเหมือนกัน
ใช่ แล้วก็มีมีโปรเจกต์ที่แฟนๆทำขึ้นมา
อืม
เราก็ได้แบบร่วมทำโปรเจกต์ส่งของไปช่วยเหลือที่ใต้เช่นกันค่ะ
กี่คันคะประมาณประมาณตอนนั้นมีกี่คัน
กี่คันอ่ะ กี่คันอ่ะ
หลายอยู่หลายอยู่
มีใครรู้ป่ะกี่คัน
ก็หลายอยู่
แต่
หลายอยู่เพราะเห็นว่าหลายอยู่
หลายอยู่
หลายอยู่
แต่ก็คือยังเราก็รู้ว่ามันก็ไม่เพียงพอสำหรับที่ที่เราส่งไปอยู่แล้วเนาะ
อืม
อืม ใช่ ก็ได้เป็นแบบกำลังใจเล็กๆ ใช่ ถ้าเขาเรียกว่าอะไร ถ้ารวมกำลังได้จะดีมากเลย
อ่า
ใช่
ตอนนี้น้ำลดแล้วก็ฝากมีส่งกำลังใจให้ชาวหาดใหญ่หรือชาวใต้ได้หน่อยไหมคะตือนนี้
อ ม ก็สำหรับใครที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ หลิงก็เป็นกำลังใจให้ ขอให้แบบทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ เราจะแบบจับมือไปด้วยกัน
อ่าอ่ะทริปทะเลเรา
ทริปทะเล
เออ
ได้
เออ
ล่าสุดยิ่งกว่านะ
เที่ยวแล้ว
ว่าแหละ
ว่าอะไรเย่ได้เที่ยวแล้วดีใจกับพี่หลิงด้วย
เย้
ดีใจดีใจซึ่งแบบเป็นทริปที่จริงๆเป็นเอ่อน้องออมเป็นคนที่
เออ
mention ถึงว่าเอออยากไปทะเล
เออ
อ่า
ก็เลยชวนไปนัดตอนนั้นเลย ก็ไม่คิดว่าจะแบบสำเร็จจริงๆ
อืม
แต่จริงๆหลิงอะล็อกวันตั้งแต่ตอนนั้นอะล็อกล็อกคิวไว้กับพี่แหม่มแหละ
เออ
ถ้าน้องออมไม่ไปหนูจะไปคนเดียว
เอออันนี้คือยืดคำขาดด้วยไหม
คือเออ
ใช่คือแบบยังไงหนูต้องไปทะเลใช่แต่
ไม่ได้
เออ
ว่าดีใจที่แบบน้องไปด้วยแล้วซึ่งมันเป็นทริปที่ได้พักผ่อนกันจริงๆมีความ
เออ
อืม
สุขมาก
อ่า
ใช่ทุกคนที่ไปก็บอกว่าเออมีความสุขกลับมา
อืมมันตัดขาดโลกภายนอกเลยไหมคะแบบว่าไปเที่ยวแบบสบายใจแบบตัดขาดไปเลยแบบไม่ดูโซเชียลไม่ดูอะไรเลย
ตัดเลย social detox
สสำหรับหนูอ่ะก็ก็เกือบคือแบบไม่ไม่ไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์เลยอาจจะมีแบบมาถ่ายรูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านั่นแหละไม่รู้ว่าน้องน้องน้องได้เล่นโซเชียลบ้างหรือเปล่าเออ
อืม
ถ้าถ้าไม่ใช่แบบพี่แอนก็คงไม่เห็น moment ของเราเนาะก็น่าจะใช่อะเป็นทริปที่แบบเราทั้งสองคนน่ะพออยู่ด้วยกันก็ไม่ไม่ได้จับโทรศัพท์เลยก็
เออ ใช่
อืม
คือวางโทรศัพท์แล้วก็เหมือนแชร์พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ใช่เป็นอย่างนี้มากกว่า
อืม
เขาก็เห็นจากพี่แอนเหมือนกัน
เราก็
ใช่ใช่ใช่ไหมถ้าไม่มีพี่แอนก็คือไม่ไม่มีภาพเหล่านี้ออก
เออ
เออ
มานะคะ
แล้วทำไมบอกไม่ไม่ปล่อยภาพสวยๆงามๆให้แฟนๆได้ชื่นชมบ้างอะไรอย่างนี้
อืม เออเราได้ถ่ายไว้ไหมในกล้องของเราอ่ะเราได้ถ่ายไว้ไหม
กล้องเราเหรอก็มีลงลงไปแล้วส่วนหนึ่ง
เออ
ใช
อืม่
แล้วก็เอ่อภาพสวยๆเหรอ ก็มีนะลงไปหมดแล้วไม่ใช่หรอหรือว่ามันไม่พอ
อืม อันนั้นน่า
ไม่พอ
เติมอีกเติม
น่าจะไม่พอ
เสิร์ฟอีกเสิร์ฟอีก
อีก เติมอีก
แบบอีก
เสิร์ฟอีกเหรอ
เออ
ต้องดูต้องไปดูก่อน
เอาจริงถ่ายกันไปเยอะไหม
อ่า
ถ่ายกันไปเยอะไหมหรอก็เยอะนะดูเยอะนะ
หลักอะไรหลักร้อยหลักพัน
น่าจะมีหลักร้อยอยู่ค่ะ
เอ
อ๋อ
ใช่
อ
ก็คือสลับกันถ่ายหรือหรือว่าอะไรยังไง
ค่ะสลับกันถ่ายใช่ใช่เออถ่ายถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
สลับกันถ่าย อ่า
ก็สลับกันถ่าย
รูปรูปคู่รูปคู่มีอะไรไหม
คะ
ทำไมเลือกโพสต์น้องออมดูเมนู
เออจริงๆรูปนั้นน้องออมไม่รู้ว่าหลิงถ่ายเออก็แอบถ่ายอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าสวยดีก็เลย
อ่า เออ มีไปแนบแอบถ่ายบ้าง
อ่า
ใช
ทริป่นี้ได้ไปวิ่งแบบ city run ปกติเราไม่เห็นหลิงหลิงได้วิ่งแบบนั้นเป็นยังไงบ้าง
เสีย
ใช่ปกติหลิงไม่ได้มีโอกาสไปวิ่ง city run
อืม
ไม่ใช่อะไรด้วยที่ว่าเราเราเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยเตรียมชุดออกออกกำลังกายไป
อืม
ใช่แล้วก็เอ่อยอมรับว่ากินเยอะไปหน่อย ก็เลยต้องตื่นเช้าไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
มันดีตรงที่ว่าเราไม่เคยแบบไปเจอ หมายถึงว่าตื่นเช้าแล้วก็เจออากาศดๆ
อากาศดีๆ
กลิ่นแบบว่าคือด้วยที่ว่าต่างจังหวัดมันสดชื่นมากอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดี
สดชื่นสดชื่น อ่า
ติดทะเล
แล้วแล้วพี่พี่แอนเป็นคนที่เหมือน เอ่อ
energy เยอะด้วย
ใช่เหมือน encourage หลิงตลอดว่าเออเก่งมากอีกหนึ่งกิโลอีกสองกิโลก็พาวิ่งไป
เหมือนบูบูตเรา
บูธ
ใช่มัน boost energy หลิงคองก็เลยรู้สึกว่าเออดีการที่เราได้ออกไปวิ่งตอนเช้าอะมันมันดีมากเลยพร้อมกับโยคะตอนเช้าในคลาสที่ไม่ค่อยมีคน แต่ก็ enjoy อาจจะเป็นเพราะว่าเช้าเกินไป
เออใช่เออ
จะเป็นแบบ
เช้าเกิน
แล้วตอนวิ่งพี่แอนเขารอเราไหม
คือพี่แอนน่ะเขาเป็นคนที่แบบ ดูแลเอาใจใส่คนมากๆเลยอะเขารู้ว่าเราไม่เคยไม่เคยวิ่งเขาก็เลยแบบว่าเหมือน
อืม
วิ่งช้า
ชะล
อ่
ลง
อ
า
ใช่ชะลอชะลอไปทั้งทั้งเหมือนเพจมันมันอยู่ที่ห้าหรือว่าหกนี่แหละไม่สูงมาก
ไปพร้อมกัน
พอส่งไปให้โค้ชไลกี้
อ่
เออ
เขาถามว่าพี่แอนวิ่งกับแอนดี้เหรอคะ
า
<laughs> วิ่งกับน้องหมาเหรอคะ
โอ้โห
โอ้มันช้าอะไรอย่าง
อ่
เอ
เงี้ย เอ
า
อ
อใช่
เราโดนพี่แอนตกไหมคะตกเข้าแก๊ง
เราดอมเราแล้ว
เออเข้าด้อมวิ่ง
ค่ะจริงๆหลิงเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วถ้ามีเวลาแบบก็อยากไป
อ่า
ใช่รู้สึกว่าพอพอพอวิ่งเสร็จแล้วรู้สึกฟิน
อืม อืม
ก็มีโอกาสมาวิ่งสวนเบญกับพี่แอนบ้างเนาะ
ถ้ามีโอกาสไปแน่นอน
เออ เออ
อ่าเตรียมตัวเลยตอนนี้ได้วิ่งกับพี่
แล้วชวนชวนน้องออมวิ่งไหมน้อง
ชวนนะแล้วจริงๆวันแรกน้องออมก็จะไปวิ่งด้วย
แล้วน้องออมไปไหน
ไม่รู้
ชวนแล้ว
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 ชวนแล้วชวนทั้งสองวันเลย
เออ เออ
เออมันอาจจะเช้าไป
ใช่ก็แบบว่า ใช่พอไม่ไปวิ่งก็แบบเออโยคะไหม
อ่
เออ
อยู่หน้าห้อง
า
เออ
ก็ไม่ตอบ แต่ว่า
สันนิษฐานได้ว่า
ใช่แต่ชวนไปกินข้าวเช้าไปนะ
เ
อ่
อ๋อ
ออ
า
เออ
อ๋อคนละเว
เป็นสิ่งเดียวที่ทำสำเร็จ
ก็ได้เออก็ได้ไปกินข้าวเช้าด้วยกัน
ชวนสำเร็จ
อ่าอ่ะ
เออ
อันนี้อาจจะยังนะ
ไปไปทะเลกันหลายคนแต่ทำไมลงไอจีมีกันแค่สองคนอะ
เอาเหรอ
ใช่ มันยังไง
ยังไม่ว่างลงไง
เออ
ใช่
แล้วก็ เวลาที่ลงเนี่ยคือ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ซึ่งเป็นวันเกิดพี่หลิงน้องออม
ฮะ
วันที่หนึ่ง ลองดู สิบอะไรนะ
เจ็ดสองเจ็ด
สิบเอ็ดสองเจ็ดนะคะทุกคน
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ชี้นำ
รหัสลับเหรอ
ไม่ได้ชี้นำ
เออ
วันที่หนึ่ง
รหัสลับ
รหัสลับ
เออ
ค่ะ
เออแต่วันที่หนึ่ง
สองหนึ่ง
ค่ะ
มันปีใหม่อาจจะเลื่อนนิดนึง
อ้าวเหรอมันอ๋อเหรอ
เรา
อ๋อโอเค
เออ
เออ
วันที่สอง
ก็ลองดูวันที่สอง
เออ
หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดวันที่สอง
อ่า
เออ
หรือไม่ก็ถ้าตามก็ไปอาจจะวันที่สิบหก
เออ
เออ
ต้องตามนะต้องตามค่ะ
อ่า ขอขอคอยอ่ามีซีรีส์เรื่องใหม่วาดฝัน
ว่าฝันวันวิวาห์เป็นโปรเจกต์ที่สาม
เออ ใช่ของเรา
หลิงกับน้องออม
เออ
อ่า
ใช่ของทางช่องสามซึ่งคือทำมาจากนิยาย
ค่ะ
เอ่มใครที่เป็นแฟนๆนิยายก็น่าจะชอบอยู่แล้วส่วนใครที่แบบว่าเหมือนรอคอยโปรเจกต์ที่สามของเราก็สามารถไปอ่านว่าฝันวันวิวาห์ก่อน
อืม
เพราะว่าสนุกมาก ใช่แล้วหลิงหลิงกับออมก็ตื่นเต้นมากๆกับโปรเจกต์นี้ใช่
แต่เรื่องเรื่องนี้น้องออมแต่งตัวเซ็กซี่เลยนะคะ
ใช่เขาบอกน้องก็ทำอะไร
โอเคไหม
<laughs> ทำอะไรไม่ได้
เออ
เราเราแบบทำงานเนาะเราต้องเข้าใจเขาว่าเขาแบบจำเป็นต้องทำงาน
เออ เออ
เออ
ถ้าเขาลงรูปในไอจีจะไปกดไลค์ไหมคะ
กดไลค์
ใช่เหรอ
กดไลค์อยู่แล้ว ใช่
หลิงอ่านจนจบหรือยังคะนิยาย
ยังเลย แต่ว่าเร็วๆนี้ก็จะมีแบบการคุยโปรเจกต์กันค่ะ ไม่นาน
ปีหน้า
ปีหน้าได้เจอกันแน่นอน
ได้ workshop character เขาแล้วบ้างหรือยัง
เอ่อเร็วๆนี้ค่ะ
เร็วๆนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่หลิงปีนี้เป็นปีทองของเรา
ค่ะ
เออให้ recap หน่อยเป็นยังไงมาบ้าง
อยากให้ recap ของเราหน่อย
recap เหรอ รู้สึกได้เจอพี่ๆบ่อยมากค่ะ
เออ
เออ
ดีใจไหมคะที่เจอหลิง
ดีใจมากค่ะ
เบื่อยัง
ยังยัง
เออ
ยัง
เบื่อยาก
ก็ ก็ ก็ถือว่าเป็นปีที่แบบมีความสุข
เออ
อืม
แล้วก็เอ่อได้ทำงานเต็มที่หลิงเชื่อว่าแบบ moment นี้มันเป็น moment ที่แบบหาได้ยาก
อืม
แล้วมันน่าจะสั้นแบบว่า เออ มันเป็น มันเป็นแบบระยะได้ไม่ยาว มีอายุของมันหลิงก็รู้สึกว่าดีใจที่ช่วงชีวิตหลิงอะมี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 ช่วงแบบว่าทำงานให้เต็มที่ แล้วก็ได้ลองหลายอย่าง ถูกบ้างผิดบ้างก็ลองลองไป
เออ
ก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support แล้วก็คอมเมนต์แบบให้เราปรับปรุงปรับปรุงแก้ไขยินดีมากๆครับ ก็หวังว่าทุกคนมีปีที่ดีกับหลิง หมายถึงว่ามีปีที่ดีเหมือนหลิงนะปีนี้แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่
เออ
ใกล้ปีหน้าและหลิงเชื่อว่าปีหน้ามันต้องเป็นปีที่ดีมากกว่าเดิม
เออ เออ
หลิงค่ะพูดถึงตำแหน่ง brand am brand ambassador ของ Dior หน่อยค่ะ
อ๋อ
เออดีออ
อ่า ค่ะ Dior ก็หลิงกับออมได้เป็น brand ambassador ของทาง Dior แล้วดีดีใจมาก ก็รู้สึกดีใจที่มาพร้อมกับโจนทานเป็นดีไซเนอร์คนใหม่ ซึ่งก็ปีหน้าน่าจะได้เห็นลุคต่างๆของเราแล้ว
คอลเลกชัน
ใช่ ก็ดีใจที่มีบทบาทมากขึ้นในในวงการแฟชั่น ใช่ค่ะ
ก็ได้เห็นตามรันเวย์ต่างประเทศมากขึ้นด้วย
ใช่ก็จะตามอยากไปต่างประเทศมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
งาน
เรียกว่าเป็นปีทองทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้า
รอเลยปีหน้า
แล้วก็ปีถัดไป
รอเลย
หวังว่า ค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ